ครั้ง คนสวนบอกว่าตอนที่ใส่สายพานค่ะ เฉพาะในการเปลี่ยนสายพานค่ะ ก็ดูบาก เอ่อ mark ที่เราทำไว้ก็จะ ก็จะดูยากค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราหนีบกันยังไง นี่ก็นี่ค่ะ มาดูเขาถอดน็อตถอด อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยค่ะ แต่ก็ค่อนข้างทำลำบากนะคะ เพราะว่า เราต้องมีเครื่องมือกำลังใจไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย ก็เป็นลูกมือบ้างในบางครั้ง คนสวนบอกว่าตอนที่ใส่สายพานค่ะ เพราะว่าทำคนเดียว แต่ก็จะมีทริคนิดนึงนะคะ เวลาจะใส่สายพานก็คือด้านล่างอะค่ะ หาตัวหนีบมาหนีบนะคะบาก เอ่อ mark ที่เราทำไว้ก็จะ ก็จะดูยากค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราหนีบกันยังไง นี่ตัว mark ก็จะตรงที่เรา mark ไว้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากใส่เสร็จแล้วเราไปสตาร์ทเครื่อง แล้วจะเป็นยังไงตัว mark ก็จะตรงที่เรา mark ไว้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากใส่เสร็จแล้วเราไปสตาร์ทเครื่อง แล้วจะเป็นยังไงก็นี่ค่ะ มาดูเขาถอดน็อตถอด อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยค่ะ แต่ก็ค่อนข้างทำลำบากนะคะ เพราะว่า เราต้องมีเครื่องมือ แต่ว่าจะมองยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่องแคบๆ นี่ค่ะ จะสั่งจากแอปมาค่ะ เพราะว่าเราเปลี่ยนเอง ถ้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์ก็อาจจะหลายตังค์เนาะ เราพอเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเราจะใส่ผิด เดี๋ยวเครื่องจะพังได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ถอดออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเส้นเก่าค่ะ นี่ค่ะมาเทียบนะถ้าใครทำคนเดียวค่ะ เอาตัวหนีบที่เราหนีบกระดาษนะคะ เอามาหนีบไว้เลยค่ะ จะได้ไม่หลุด เพราะไม่อย่างนั้นมันหลุดแล้วมันจะใส่ลำบาก แต่ว่าจะมองยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่องแคบๆ นี่ค่ะจิ้วเลยค่ะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเราจะใส่ผิด เดี๋ยวเครื่องจะพังได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ถอดออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเส้นเก่าค่ะ นี่ค่ะมาเทียบบาก เอ่อ mark ที่เราทำไว้ก็จะ ก็จะดูยากค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราหนีบกันยังไง นี่กำลังใจไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย ก็เป็นลูกมือบ้างในบางครั้ง คนสวนบอกว่าตอนที่ใส่สายพานค่ะ ก็นี่ค่ะ มาดูเขาถอดน็อตถอด อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยค่ะ แต่ก็ค่อนข้างทำลำบากนะคะ เพราะว่า เราต้องมีเครื่องมือกับเส้นใหม่ ก็จะใกล้เคียงกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่เข้าไปใหม่นะคะ อันใหม่ พอใส่เข้าไปแล้วก็จะ แต่ว่าจะมองยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่องแคบๆนี่ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเราจะใส่ผิด เดี๋ยวเครื่องจะพังได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ถอดออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเส้นเก่าค่ะ นี่ค่ะ มาเทียบกับจากที่เขาทำค่ะ ช่องก็จะแคบๆ การทำงานก็จะไม่ค่อยสะดวก เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้โล่งกว้าง กำลังใจไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย ก็เป็นลูกมือบ้างในบางครั้ง คนสวนบอกว่าตอนที่ใส่สายพานค่ะบาก เอ่อ มาร์คที่เราทำไว้ก็จะ ก็จะดูยากค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราหนีบกันยังไง นี่ค่ะ ลุ้นลุ้น <laughs> ลุ้นไปด้วยกันค่ะ มาค่ะ มาดูค่ะ นี่เราจะสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ ว่าสายพานเราจะหมุนปกติดีหรือเปล่า ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะโหใช้ได้ดีเลยค่ะ ดูค่ะ หมุนติ้วจิ้วบาก เอ่อ มาร์คที่เราทำไว้ก็จะ ก็จะดูยากค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราหนีบกันยังไง นี่ออกเอาเข้ายากอยู่ค่ะ ก็มารอลุ้นกันค่ะ ให้เฉพาะในการเปลี่ยนสายพานค่ะ ก็ดู แต่ก็สามารถเอามือเข้าไปได้นะคะ อันนี้ค่ะ การขันน็อตออกเพื่อจะเอาสายพานออกนะคะ สายพานอันนี้เราก็นี่ค่ะ ลุ้นลุ้น <laughs> ลุ้นไปด้วยกันค่ะ มาค่ะ มาดูค่ะ นี่เราจะสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ ว่าสายพานเราที่เขากำหนดให้นะคะ อันนี้ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ ก็ได้เวลาค่ะ ก็มาเปลี่ยน พอดีว่าคนสวนกำลังใจไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย ก็เป็นลูกมือบ้างในบางครั้ง คนสวนบอกว่าตอนที่ใส่สายพานค่ะ แต่ก็สามารถเอามือเข้าไปได้นะคะ อันนี้ค่ะ การขันน็อตออกเพื่อจะเอาสายพานออกนะคะ สายพานอันนี้เราก็ทำได้เราก็ทำเองค่ะ ก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายอีก นี่ค่ะ ก็มาดูค่ะนี่ก็ยากอยู่ค่ะ เอาที่เขากำหนดให้นะคะ อันนี้ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ ก็ได้เวลาค่ะ ก็มาเปลี่ยน พอดีว่าคนสวน แต่ว่าจะมองยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่องแคบๆ นี่ค่ะ เพราะว่าทำคนเดียว แต่ก็จะมีทริคนิดนึงนะคะ เวลาจะใส่สายพานก็คือด้านล่างอะค่ะ หาตัวหนีบมาหนีบนะคะ ตัว mark ก็จะตรงที่เรา mark ไว้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากใส่เสร็จแล้วเราไปสตาร์ทเครื่อง แล้วจะเป็นยังไงก็นี่ค่ะมาดูเขาถอดน็อตถอด อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยค่ะ แต่ก็ค่อนข้างทำลำบากนะคะ เพราะว่า เราต้องมีเครื่องมือออกเอาเข้ายากอยู่ค่ะ ก็มารอลุ้นกันค่ะ ให้ก็นี่ค่ะมาดูเขาถอดน็อตถอด อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยค่ะ แต่ก็ค่อนข้างทำลำบากนะคะ เพราะว่า เราต้องมีเครื่องมือตัว mark ก็จะตรงที่เรา mark ไว้นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากใส่เสร็จแล้วเราไปสตาร์ทเครื่อง แล้วจะเป็นยังไงตัว mark ก็จะตรงที่เรา mark ไว้นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากใส่เสร็จแล้วเราไปสตาร์ทเครื่อง แล้วจะเป็นยังไงค่ะ ลุ้นลุ้น <laughs> ลุ้นไปด้วยกันค่ะ มาค่ะมาดูค่ะนี่เราจะสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ ว่า สายพานกับเส้นใหม่ ก็จะใกล้เคียงกันค่ะ นี่ค่ะแล้วก็จะใส่เข้าไปใหม่นะคะ อันใหม่ พอใส่เข้าไปแล้วก็จะใส่หลุดใส่หลุดค่ะ เพราะว่าด้านล่างค่ะ มันก็จะทำยากหน่อย ที่เขากำหนดให้นะคะ อันนี้ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ ก็ได้เวลาค่ะ ก็มาเปลี่ยน พอดีว่าคนสวนว่างค่ะ ก็เลยให้เปลี่ยนเลยค่ะ เขาก็จะทำตามขั้นตอนของเขาละค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถเนาะ ก็มาถ่ายคลิปค่ะ แต่ว่าจะมองยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่องแคบๆ นี่ค่ะ ใส่หลุดใส่หลุดค่ะ เพราะว่าด้านล่างค่ะ มันก็จะทำยากหน่อย จิ้วเลยค่ะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ว่าจะมองยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่องแคบๆ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดูคนสวนเปลี่ยนสายพาน timing นะคะ สายพาน timing ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนตามระยะเวลาจากที่เขาทำค่ะ ช่องก็จะแคบๆ การทำงานก็จะไม่ค่อยสะดวก เพราะว่า มันไม่ได้มันไม่ได้โล่งกว้าง เฉพาะในการเปลี่ยนสายพานค่ะ ก็ดูใส่หลุดใส่หลุดค่ะ เพราะว่าด้านล่างค่ะ มันก็จะทำยากหน่อยกับเส้นใหม่ ก็จะใกล้เคียงกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่เข้าไปใหม่นะคะ อันใหม่ พอใส่เข้าไปแล้วก็จะ เพราะว่าทำคนเดียว แต่ก็จะมี ทริคนิดนึงนะคะ เวลาจะใส่สายพานก็คือด้านล่างอะค่ะ หาตัวหนีบมาหนีบนะคะค่ะ ลุ้นลุ้น <laughs> ลุ้นไปด้วยกันค่ะ มาค่ะมาดูค่ะนี่เราจะสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ ว่าสายพานเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเราจะใส่ผิดเดี๋ยวเครื่องจะพังได้ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ถอดออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเส้นเก่าค่ะ นี่ค่ะมาเทียบบาก เอ่อ mark ที่เราทำไว้ก็จะ ก็จะดูยากค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราหนีบกันยังไง นี่เฉพาะในการเปลี่ยนสายพานค่ะ ก็ดูบาก เอ่อ mark ที่เราทำไว้ก็จะ ก็จะดูยากค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราหนีบกันยังไง นี่ ที่เขากำหนดให้นะคะอันนี้ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ ก็ได้เวลาค่ะก็มาเปลี่ยนพอดีว่าคนสวนนี่ค่ะ ลุ้นลุ้น <laughs> ลุ้นไปด้วยกันค่ะ มาค่ะมาดูค่ะนี่เราจะสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ ว่าสายพานจิ้วเลยค่ะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ จิ้วเลยค่ะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณ